ไอเดียตกแต่งหน้าร้านนะคะ ตามแบรนด์ใหญ่ยอดขายหลักล้าน คลิปนี้เราจะมาพาทุกคนตกแต่งหน้าร้าน แล้วก็ไปดูว่าแนวทางการตกแต่งหน้าร้านควรไปทิศทางไหนแบบแบรนด์ใหญ่แบรนด์ดังเขาทำกันนะคะ ซึ่งหลังจากลงสินค้าเสร็จแล้วเนี่ย การให้ความสำคัญเรื่องหน้าร้านเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ หลายร้านเล็กอ่ะอาจจะมองข้ามไป อาจจะโฟกัสแค่ตัวสินค้า คิดว่าลูกค้าเข้ามาจิ้มซื้อสินค้าถูกใจแล้วใส่ตะกร้า มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าคู่แข่งมันเยอะขึ้นเนาะ เพราะว่าพอคู่แข่งเยอะขึ้นเนี่ย สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างได้ก็คือหน้าร้านด้วยเหมือนกันนะคะ ที่จะทำให้เราดูแท้ดูปลอม ดู official ดูจริง ไม่จริงก็ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากๆ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่หน้าร้านต้องมีเนี่ยมันคืออะไรบ้าง นี่นะคะ list เลยจดเลยสำคัญมากๆ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่ควรปรับและเปลี่ยนอยู่ตลอด ทุกช่วง อาจจะไม่ได้ทุกวันทุกเดือนบางอย่างนะคะ แต่บางอย่างก็ต้องเปลี่ยนทุกเดือนเนาะ สิ่งที่หน้าร้านต้องมีนะคะแบนเนอร์เก็บโค้ดส่วนลดควรจะมีนะคะ หรือคูปองโค้ดส่วนลดสำหรับผู้ติดตามใหม่ก็คือ follow price นั่นเอง ก็คือทำแบนเนอร์ขึ้นมาได้ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาจะได้รับโค้ดส่วนลดถูกมากๆนะคะแบนเนอร์โปรโมชั่นสินค้าสำคัญมาก โปรโมชั่นสินค้าก็คืออย่างเช่นโปรโมชั่นที่เราจับเซ็ตคู่โปรโมชั่นสินค้ามาใหม่ต่างๆเลย สามารถทำแบนเนอร์ใส่หน้าร้านได้เลยนะคะแบนเนอร์แบ่งหมวดหมู่สินค้าชัดเจนนะคะ อย่าง สินค้าประเภท ลดข้อกระดูกอาหารเสริม หรือว่าสินค้าสกินแคร์เราขายหลายอย่างไงสมมติเราเป็นเหมือนเจ้าของแบรนด์เราขายหลายๆอย่างหลายๆหมวดแล้วก็แบ่งหมวดชัดเจนเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมีแบนเนอร์ที่แบ่งหมวดชัดเจนแล้วก็ลิงก์ด้วยนะคะ ที่สำคัญแบนเนอร์ Big Sale 4.4 5.5 6.6 11.11 อะไรเงี้ย ต้องเปลี่ยนทุกเดือนสำคัญมาก เพราะอะไรมันเป็นการที่กระตุ้นให้ลูกค้ารู้ว่าร้านเนี้ยเข้าร่วมแคมเปญ 4.4 แคมเปญใหญ่ๆด้วยนะ แบนเนอร์รอบจัดส่งวันหยุดนะคะ ก็คือสมมุติว่าเราจัดส่งของทุกวันช่วงตัดรอบเที่ยงก็ทำแบนเนอร์ออกมาให้ลูกค้ารู้ก็ได้ว่าเขาจะได้รับของวันไหนนะคะแบนเนอร์รีวิวลูกค้านี้ควรมีนะคะ เพราะว่าเป็นการบ่งบอกได้ว่าสินค้าหรือว่ายอดขายที่เกิดขึ้นมีการซื้อขายจริงใช้จริงจากลูกค้านะคะแบนเนอร์สินค้ามาใหม่หรือสินค้าที่เราอยากจะผลักดันสามารถทำแล้วก็นำมาแสดงตรงหน้าร้านได้เลย บางคนบอกว่าโอ้สินค้าเราขายไม่ได้ตั้งหลายตัว ลองทำแบนเนอร์นะคะ แล้วก็ลิงก์ไปที่สินค้านั้นดูอาจจะเพิ่มยอดขายให้ได้นะคะแบนเนอร์อธิบายสินค้าเด่นหรือว่าสินค้าหลักของร้าน แน่นอนค่ะว่าการขายสินค้าเนี่ยเราจะต้องมีสินค้าที่เป็น winner หรือว่าสินค้าหลักที่ขายได้ประจำอยู่แล้ว ควรจะมีนะคะ เพื่อเป็นจุดขายว่าตัวนี้คือสินค้าหลักของเรานะคะ และที่สำคัญสุดท้ายเลยทุกแบนเนอร์ต้องมีลิงก์อย่าลืมใส่ลิงก์เชื่อมไปยังหน้าสินค้านั้นๆนะคะ หรือแม้กระทั่งโค้ดลดต่างๆ ก็ต้องเชื่อมลิงก์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ทำแบนเนอร์เฉยๆแล้วไม่ได้เชื่อมลิงก์นะ ไม่งั้นไม่กระตุ้นยอดขายนะคะ ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างร้านนี่ อันนี้คือ list ร้านค้าที่เต้ยเนี่ยไปนั่งดูแล้วก็คิดว่าเป็นตัวอย่างแบนเนอร์ที่ดีมากๆนะคะ ที่เขาทำทุกคนลองเอาชื่อ อันนี้คือชื่อร้านนะคะ พิมพ์ตามนี้บน Shopee แล้วไปดูเป็นแนวทางได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเปิดให้ทุกคนดูเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างด้วยนะคะ จะพาทุกคนดูตัวอย่างร้านนี้ก่อน นี่นะคะ Baby Love แหมใครๆก็รู้จัก เรามาดูแบนเนอร์เขานะคะ นี่ เห็นไหมคะ ถ้าดูในมือถือเนี่ยคือสวยมากเลยนะ เขาแบนเนอร์เขาเยอะมาก เขาให้ความสำคัญมาก แบนเนอร์ดูดิ เรื่องราคา การลดราคา ลดสูงสุดเท่าไหร่ มีโค้ดส่วนลด นี่คือแบนเนอร์ที่ดีนะคะ ลองไล่ดูว่าแบนเนอร์เขามีอะไรกันบ้าง บางคนคิดไม่ออกว่าแบนเนอร์ควรมีอะไร แล้วทำอะไรบ้าง ใส่ 2-3 แบนเนอร์จบ บางร้านใส่แบนเนอร์เดียวจบ ลองมาดูแบนเนอร์ร้านใหญ่ๆที่เขาทำกันค่ะ ทำไมเขาถึงขายได้ เพราะว่าเขาขายหลายอย่าง นี่ค่ะ แจกฟรีด้วยเห็นไหม ดูนี่ ประกาศรางวัลผู้ที่มียอดซื้อสูงสุด รับทองคำ คุณรุ่งนภา ได้จริงไม่จริงไม่รู้นะ แต่มันทำให้เราเฮ้ย เขามีกิจกรรม เห็นไหม ในหน้าแรกอ่ะ มันสามารถใส่ทั้งหมดได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน เราสามารถใส่ได้เลยเนี่ย แบ่งหมวดหมู่สินค้าขายดี สินค้ายอดฮิต สินค้ามาแรง เห็นรูปมือไหม มันคือการลิงก์นะคะ เนี่ยเราคลิกไปแล้วมันก็จะลิงก์ไปที่สินค้านั้นๆ ตัวแบนเนอร์ที่2นะคะ แบนเนอร์ร้านที่2ดร.พงษ์นี่ร้านนี้ นี่ อันนี้คือเป็นแบนเนอร์ที่ดีมาก โค้ดลดก่อนเลยอันดับแรก รีวิวคนใช้ของเขาเท่าไหร่ เอามาใส่ตรงนี้เลย ใส่ภาพสไลด์แบบนี้ได้เลยนะคะ สินค้ามาใหม่ เห็นไหม สินค้ามาใหม่ก็เอามาทำเป็นแบนเนอร์ตรงนี้ได้ มีอะไรบ้าง เขาผลิตของอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับแบรนด์นี้ เขาก็เลยต้องมีแบนเนอร์ นี่มีหน้าร้านด้วย คือมีอะไรดีๆ เอาออกมาใส่ตรงนี้ให้หมดเลยนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของร้านร้านไหนก็ตามเนี่ยแบนเนอร์สำคัญมาก เต้ยให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ กับการทำแบนเนอร์ หมวดหมู่อย่างที่บอกไป เนี่ย เราสินค้าเราเอาเรื่องฟัน หมวดหมู่ฟันไปเลย หมวดหมู่ผม หมวดหมู่ผิว ทุกอย่างเลย และที่สำคัญ ผลการทดสอบดร.พงษ์โดยแพทย์เฉพาะทาง มีใบการันตีความน่าเชื่อถือมาสุดยอด ต่อด้วยอะไร ส่งของอย่างที่บอกไปนะคะ แบนเนอร์ส่งของ การันตีของแท้ ความน่าเชื่อถือเป็นไง โห น่าเชื่อถือ ช็อปไหมคะ ช็อปอยู่แล้วแบบนี้ ใครกำลังมองหาผลิตภัณฑ์เรื่องผิวเรื่องอะไรอ่ะ ความน่าเชื่อถือดู การซื้อทุกอย่างราคาจับต้องได้ไหม แบรนด์นี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับทุกสินค้าได้เลยนะคะ คิดอิงไปตามสินค้าเราเลยดู pattern ได้เลยนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างแบนเนอร์ที่ดีนะคะ ทุกคนสามารถนำ อันนี้คือ research ได้ทำ research มา คือเป็นแบนเนอร์ที่ดีมากๆ ทุกคนสามารถนำ ตรงเนี้ยไปดูเป็นแนวทางดูตัวอย่างได้ทั้งหมดเลย นะคะ วิธีการตกแต่งหน้าร้าน ที่จะใส่แบนเนอร์ ก็คือเข้ามาที่ตรงนี้เลยค่ะ ตกแต่งหน้าร้านตรงนี้นะ หลังจากสร้างหมวดหมู่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาตกแต่งแก้แบนเนอร์ตรงนี้ได้เลย อันนี้แบนเนอร์ภาพเดี่ยวแบบนี้ก็ยังไม่ค่อย work นะ อันนี้ test นะคะ เป็นร้าน test แล้วก็แก้ไข แล้วก็ใส่แบนเนอร์ ตกแต่งเล่นตรงนี้ได้หมดเลย ทุกคน เอามาใส่ได้เลย อันนี้เต้ย test ทดสอบแบบขำๆ เนี่ย ใส่วิดีโอได้ ใส่ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ แบนเนอร์ ใส่ให้มันเยอะๆ ให้มันกระจ่างชัด ให้ลูกค้าได้อะไรจากแบนเนอร์เราด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอาทุกอย่างที่อยากจะบอก แต่ต้องนึกถึงลูกค้าว่าลูกค้าจะได้อะไรจากแบนเนอร์ด้วยนะคะ ความคุ้มค่าคุณประโยชน์ คุณภาพต่างๆนะคะ ให้ความสำคัญกับการตกแต่งหน้าร้านกันนิดนึงเนาะ ซึ่งมันเป็นผลแน่นอน ขายได้แน่นอนคน ถ้าทุกคนปรับตามนี้นะคะ การันตีเลยว่ายังไงยอดขายก็เพิ่มขึ้นนะคะ นี่สำคัญมากๆนะคะ ให้ทุกคนไปทำตามนี้เลย สำหรับหัวข้อแบนเนอร์นะคะ ไอเดียการตกแต่งหน้าร้านก็ประมาณนี้คร่าวๆนี้มีตัวอย่างเลย ทุกคนลองนั่งดูเลยนะคะ คิดตามสินค้าเลย ถ้าเป็นอาหารของกินเนี่ย เรื่องอะไรที่คนจะซื้อเรา ให้ความสำคัญในเรื่องสุขอนามัย ถ้าเป็นเสื้อผ้าเรื่องอะไรการตัดเย็บ คือคิดไปได้เลยนะคะ คิดแล้วเอาข้อดีจุดเด่นของเรามาใส่ตรงนี้ได้เลย มีวิดีโอใส่วิดีโอ มีตอนเย็บ มีแหล่งผลิต เอามาใส่ได้เลย มีรีวิวเอามาใส่ได้เลย